ต่อแอนนาดีต่อโมฟอลลิงด้วยอะ
มาสอนเรื่องนี้ฉันรู้ดีอยู่แล้วฉันจะช่วยหาทางออกให้ไง
อ๋อดีเลยครับดีฮะ
ดีใช่ไหม
ดี
เริ่มการประชุมครั้งที่หนึ่งร้อยสิบสามของตระกูลเฉินได้เชิญท่านประธานกล่าวหัวข้อค่ะ
อ่ะแฮมแฮมแฮมงั้นก็เริ่มเลยแฮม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  ก่อนอื่นขอสวัสดีทุกคนสำหรับหัวข้อที่จะถกกันในวันนี้ก็คืออนาคตของทุกคนบนเกาะเจียงหมู่ กับเรื่องยินยอมให้สิทธิ์อีแต่งกับตัวกาฝากดีไหมล่ะ
เขาชื่อฉุนซี
จะ เออรู้แล้วชุนซิงชุนซีอุ้ยขัดอยู่นี่แหละ เอาล่ะใครจะพูดยกมือขึ้นยกก่อนก็ได้พูดก่อนนะอ่ะ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้ายกช้าจริงเสียได้พูดก่อนอ่ะ
อ๋ออ๋อค่ะเออคือดิฉันคิดว่าตั้งแต่เล็กจนโตซินอีทำแต่เรื่องล้มเหลวมากกว่าเรื่องสำเร็จ
อืมอืม อืมอืม
แต่ตอนนี้เขาได้มีโอกาสทำคุณประโยชน์ให้แก่พวกเราชาวเกาะเจียงหมู่
เออ
โดยการเข้าห้องผิดไปมีอะไรกับคนอื่นจนท้อง
โอ้ยพี่ใหญ่พูดช้าๆหน่อยเดี๋ยวจะจดไม่ทันเลยอ่ะ
เออขอโทษขอโทษจะพูดช้าๆพูดช้าๆดังนั้นประเด็นสำคัญก็คือซินอีต้องใช้เด็กในท้องเป็นตัวประกันเพื่อไม่ให้พวกเขากล้าแตะต้องโรงงานจบแล้วค่ะ
อ้าว วาระการประชุมอ่าจบดีๆ เออ อ่ะจบแล้วก็นั่งเออ
เออเอออืม
ยืนเกะกะ
ท่านประธาน
อ่ะอะไรอ่ะเอาพูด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 ลุกขึ้นมา
อ๋อเห็นด้วยค่ะอ๋อพวกเราควรจะให้เด็กในท้องได้ทำประโยชน์ดังนั้นสิอีสมควรอย่างยิ่งที่จะแต่งเป็นสะใภ้ของตระกูลจี้นะ เอาอุ้ยผู้จะไม่ได้จด
อ่ะ
อ่ะ
อะไรล่ะ
เลย
จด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 ไว้
โอ้ยยายนี่ก็ เออเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามหน่อย พวกเธอพูดจบกันแล้วเหรอฮะและอนาคตของเกาะเจียงหมู่พวกเธอโยนให้น้องสาวรับผิดชอบ แล้วไม่มีใครคิดจะถามความเห็นของเขาบ้างเลยเหรอมีใครคิดถึงความสุขของเขาบ้างไหม
เออ คือ
พูดแค่นี้เหรอ
เออแม่
เออ
ก็เพราะความสุขของซินอีไงพวกเราถึงยอมให้แต่งเข้าตระกูลจี้ลองคิดดูรูปร่างหน้าตาชมชมแบบซินอีจะหาผู้ชายแบบชุนฉุนซี
หืม
โอ้พี่ใหญ่พูดช้าๆหน่อยดิจดไม่ทันนะพูดซ้ำพูดซ้ำ
ได้เลย อ๋อ ขอโทษขอโทษขอโทษพูดช้าๆพูดช้าๆเพราะฉะนั้นประเด็นก็คือจี้ฉุนซียอมแต่งงานกับเธอเธอก็ควรจะดีใจเพราะว่าเธอจะได้มีหลักประกันชีวิต
เออ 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 กันชีวิต
จบแล้วค่ะ
高大的项链每天准时打卡，爱像冰淇淋在我嘴里融化。
อันนี้นี่นี่เบอร์ของแอนนาอ้าวตอนนี้เขาอยู่นิวยอร์กย่าต้องกดศูนย์ศูนย์สองก่อนใช่ปะ
ใช่ครับ
เอาอาจูนศูนย์
เฮ้ยย่าทำอะไรเนี่ย
อะไรแล้วเอาบัตรนี่มันจะมาคว้า
ไม่เอาแมว ปะโถย่า
ไม่ได้ก็ช่วยหาทางออกให้ยังไง
เออไม่ได้
นี่นี่นี่อยู่เฉยๆจะบอกให้
เออเออ เอา
เราโทรเรียกแอนนากลับมาจากนั้นเธอกับแอนนาก็เปิดให้นักข่าวสัมภาษณ์ช่วงสัมภาษณ์เธอต้องพูดให้น่าสงสารแล้วก็น่าเห็นใจ
เออ
ผมเสียใจอย่างสุดซึ้ง ขอโทษผู้หญิงทุกคนผมได้ทำความผิดเหมือนผู้ชายทั่วไป
โอ้โห
เฮ้อแล้วแอนนาก็จะพูดทั้งน้ำตานองหน้าว่ายังเชื่อมั่นกับเธอแต่เขาจะให้อภัยหรือเปล่าฉันไม่รู้นะ
โอ้ย เออ
เออแฟนตัวเองขึ้นเตียงกับสาวอื่นน่ะยังทำเหมือนไม่มีอะไรเป็นฉันฉันทำแบบนั้นไม่ได้หรอกนะ
เฮ้ยคุณย่า
นะ
ขอร้องละเรื่องนี้ผมให้แอนนารู้ไม่ได้อะ
โอ้ยย่าเองก็รู้ย่ารักเธอก็ต้องช่วยเก็บความลับอยู่แล้วแต่ไม่เห็นเลย ยังมีคนกลุ่มนั้นอีกแล้วก็ยังมีชาวบ้านบนเกาะเจียงหมู่อีกเป็นพันๆคนที่รู้ว่าซินอีกับเธอมีอะไรกันจนท้องน่ะ
โอ้ ย
แล้วย่าก็มีซีดีแล้วพวกเขาไม่มีเหรอถ้าย่าไม่พูดแล้วพวกเขาจะไม่พูดเหรอเพื่อความอยู่รอดสัญชาตญาณของมนุษย์ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ทำได้อยู่แล้วลองคิดดูให้ดีๆละกันนะหลานย่า
โอ้
เขาขัดขวางไม่ให้ทำแท้งอย่างนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
เอ้ยจะว่าไปแล้วจี้ฉุนซีก็มีจิตสำนึกดีอยู่นะใช่ไหม
อืมอืมอืม อืมอืม
เออ
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
ดังนั้นในเมื่อเธอคิดจะเก็บลูกไว้ก็ควรทำให้ครอบครัวสมบูรณ์เธอคงไม่อยากให้ลูกต้องกำพร้าพ่อหรอกใช่ไหมะ
อืมเออเออ
โอ้ยพี่ใหญ่
เออ
พูดช้าหน่อยพี่รองจะไม่ทันน่ะ
อะไรอีกอะ
โอ้ยโจทย์เองเลยอ่ะ
เออนั่นสิพูดช้าๆหน่อยเออ
เออโธ่เฟิงเจียว
อ่ะ
อืม
คุณนายเฟิงเจียวช่วยหน่อยนะนะ
โอ้ยพูดจะช้าหน่อยดิ
อ่าพูดช้าๆ
โอเคโอเค
ใช่ใช่อ่ะ
ดังนั้นประเด็นก็คือ
ช้าๆพูดช้า
เฉินซินอีไม่ว่าจะทำเพื่อกอดเจียงหมูหรือว่าทำเพื่อลูกในท้อง
ๆอืม
สรุปแล้วก็ต้องไปเป็นสะใภ้ตระกูลจี้ จบแล้วค่ะ
อ่าอ่าแล้วเขียนเสร็จยังนั่นน่ะเออดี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 อย่าตกอย่าหล่น
เออเออ เออท่านประธาน
เอ้ยพูดมาพูดมาพูดพูดเลยพูด
ถ้าฉันยอมแต่งกับเขาแล้วเขาไม่ยอมแต่งด้วยล่ะ
เออนี่ดิ อ่ะไข่มาเคาะ
ผมเองอะ
อ้าว
ขอโทษนะครับ
โผล่มาไหม
คือว่าผม อยากคุยกับซินอี
ประชุมอยู่ไม่เห็นเหรอ
ขออนุญาตแทรกหน่อย
เออ
ขอโทษนะครับ
เออฮะ
อ้าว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 ลากไปเลย
ตัวไปเฉยเลย
เออ
เออ ยังไงเนี่ยเออ
เนี่ยแม่
ฮะ
หืม
ฮะ
เห็นปะ
คุณต่อไหม
เขาพาสินอีออกไปคุยกันตามลำพังนะเฮ้ยหรือว่าเขา
เห็นอะไรอ่ะ แล้วไง
นี่เข้าไปในห้องแล้วได้ไงอ่ะไม่เห็นเลยว่าห้องรกจะตายไปเออเก็บกางเกงในยังอ่ะฮะ
อืม
นี่พี่ฉันแต่งออกไปนานแล้วนะ
โอ้ยน่าเบื่อ
เออใช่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 
นี่จะบ้ากันหรือไงใครอยากดูกกนคนท้อง
เออ
แน
บ้างจริงหรือ่เปล่าล่ะ
ก็เซซีไงล่
ซีซีไงอยาก
เออใครอ
ะ
ดูอ่ะ
ยากดูของเธอโอ้อะไรกันเนี่ยดูดูดูทำแหมเหลือเกินเลยจริงๆ
คือว่า ฉันอยากช่วยทุกคน แต่ไม่อยากทำให้คุณลำบากใจนะ ฉันอยากขอร้อง
แต่งงานกันเถอะ
ฮะ
ผมว่านะ สภาพแบบคุณน่ะยังไงไม่มีทางหาแฟนที่ perfect แบบผมได้หรอกฮะ เห็นแฟนเก่าคุณบนเรือไหม เลวทรามชั่วช้าสุดๆไม่รับผิดชอบ ไม่มีความเป็นผู้นำไม่มีเงิน ไม่ซื่อสัตย์ สเปคของคุณน่ะ เฮ้ยให้ตายเถอะผมไม่อยากจะเชื่อเลย เฮ้ยผมคิดดีแล้ว ถึงผมเลือกแม่ของลูกไม่ได้แต่ผมจะไม่ยอมให้ลูกไปเรียกคนอื่นว่าพ่อ ไม่ ลูกต้องเรียกผมว่าพ่อคนเดียว ผมตัดสินใจ แต่งงานกับคุณ
มีที่ไหน ขอแต่งงานโหดแบบนี้
เฮ้ย อย่าทำหน้าอมทุกข์ได้ไหม เดี๋ยวใครคิดว่าผมรังแกคุณนะ เฮ้ย นี่
คุณเป็นแกฉันจริงนี่
โอ้ย เอา โอ้โห ตกลงว่าคุณจะยอมแต่งงานกับผมไหมเนี่ย
เซนอี เธอจะทนดูพวกเรา ที่เกาะเจียงหมูไม่ได้ลงคอเหรอ
ฉันขอรับรอง เมื่อซินอีกับฉุนสี่แต่งงานกันและให้กำเนิดทายาทที่ถูกต้องตามกฎหมาย พนักงานโรงงานยาสระผมทุกคนเนี่ยจะไม่ถูกปลด
แล้ว เรื่องแฟนคุณจะทำยังไง
อืมเฮ้ยเรื่องนี้ผมจัดการเอง ตกลงคุณ จะแต่งกับผมไหม
ให้ฉันแต่งกับคุณและคลอดลูกให้ฉันยินดี แต่คุณต้องรับปากฉันก่อนนะ คุณต้องห้ามไล่พนักงานในโรงงานยาสระผมออกแม้แต่คนเดียวเนอะ พวกเขาเป็นคนดี ที่พวกเขาทำก็เพื่อปกป้องบ้านเกิดของเขา อย่าโกรธพวกเขาเลยนะ คุณรู้ไหมทุกคนบนเกาะเจียงหมู่น่ะ ขยันขันแข็งมาก เออ ตอนนี้คุณเป็นเจ้านาย พวกเขาต้องช่วยคุณทำกำไรอย่างแน่นอน
ไม่ต้องพูดแล้ว ผมรับปากคุณ
จริงอะ สัญญาก่อนสิ
ขอโทษ เพื่อไม่ให้แอนนารู้เรื่อง ผมเลยรับปากคุณย่าโซโซไปว่า จะยอมแต่งงานกับคุณ แต่ผมจะไม่ยอมแต่งจริงเด็ดขาด
นี่
เอ้ออะไรเล่า
ขอบคุณอย่างยิ่งเลยค่ะ
อืมเฮ้
ฮะ
ฮะ
โอ้โหจะเป็นลมแล้ว
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ย
ตายแล้ว
อะไรอ่ะ
หายเลย
กินอะไรมาโอ้
โอ๊ยตายแล้ว
เหม็นมากเลยตายแล้วก้มเดียว
ยมามาหึงเลยโอ้โห
ไปกินอะไรมาผายลมเหม็น
อุ้ยโอ้ยจะแทบจะสลบ
มาอยู่จริง
ขนาดนี้
พวกเขามาอยู่นี่ได้ยังไงกันน่ะ
โอ้
เออคือพวกเราก็
หา อะไรอ่ะ
คือมาคือ
อยู่ยังไงคือเราก็แค่
ใช่
เราก็แค่เขาด้วยแหละอุ้ยเหม็นมาก
เออ
ใช่
เลยอ่ะจะเป็นลมอยู่แล้วอยากอ้วก
มาอยู่นี่กันก็ดี
อืม
ผมขอประกาศเลยนะ
ว่า
ฮะ
ก็เพื่อลูกในท้อง ผมขอรับผิดชอบสิหนี
เออ
อ๋อ
อ่าฮะ
เออเอออืม
เออ ลูกผู้ชายตัวจริง
เอามาเนี่ย
อืมมีกอดมีกอด
เออ
สิหนีเองก็ตอบตกลงแล้ว
แน่
อืมมีโอมีกอด
เมื่อผมเตรียมงานแต่งเรียบร้อย ผมค่อยมาเชิญทุกคนไป
โอ้โห
โอ้โอ้ ดีใจจริงๆเป็นยังไง จะเลยนะ ไปได้อย่างนี้
ดีมากดีมากดีมาก
ดีดีดีนะชอบชอบดีนะจ๊ะ
ดีมาก
ด้วย
อ่ะเดี๋ยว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 
มากเลย
อะไรอะไรอ่ะ
เมื่อกี้เธอว่ายังไงนะค่อยมาเชิญพวกเราทีหลังเหรอ
เออ
เฮ้ยมันจะนานเกินไปหรือเปล่าเซนอีได้รอท้องยกพอดี
เมื่อไหร่อ่ะ
คุณเป็นเศรษฐีร่ำรวยไฮโซแต่กลับมีหลานไม่ได้เรื่องฉันไม่มีทางลงเชื่อแบบนี้หรอก
เออจริงลืมนึกไป
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ไม่มีวันแน่นอนเออข้างขึ้นข้างแรม
นั่นสินั่นสินั่นสิ คุณพูดได้ถูกต้องอย่างมากเลยแม่สะใภ้
แม่
เอาอย่างนี้ดีกว่าในเมื่อพวกเขาสองคนยอมตกลงงั้นพวกเราก็รีบหาฤกษ์งามยามดีเพื่อให้พวกเขาแต่งงานเป็นสามีภรรยาตั้งแต่วันนี้เลย
อืม แต่งวันนี้เหรอ
ฉันพูดถูกไหมคะ
แต่งเมื่อไหร่
แม่สะใภ้
อ๋อแหม
ถูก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 โอ้ ถูกถูก
เออ
แปลว่า
ดีดีดี
ถูกแม่ถูก
ย่าครับ
หืม
แม่ยายครับ
โอ้ยเต็มยศเถอะ
โอ้โห
เรียกซะ
พวกคุณพูดถูกต้องแล้วครับ
เต็มปากเต็มคำ
อืม
แต่ถ้าอยากให้ผมแต่งงานกับซินอีต่อหน้าฟ้าดิน ให้คงเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าก่อนเนี้ย ไม่เห็นมีศาลเจ้าอยู่เลย
แหม
บ้า ไม่รู้จริงใครบอกว่าไม่มีจะบอกให้รู้ไว้บนเกาะเจียงหมู่มีเทพที่พวก
ฮะ
เออเออ
เราให้ความเคารพนั่นก็คือเจ้าพ่อขิง
เออ ใช่
โอสา
นี่เราจะทำพิธีที่ศาลเจ้าพ่อขิง
ก็สาธุใช่แล้วก็ขิง
สุดท้ายก็จะตัดคอไก่เป็นอันเสร็จพิธีไปเตรียมพิธีแต่งงานกันเลย
มีด้วยเหรอ โอ้โห
高高的项链每天准时打卡，爱像冰淇淋在我嘴里融化。
องค์เจ้าพ่อขิงฉันชื่อหลินเฉินหลินซีซือลูกสาวฉันเฉินซินอีจะแต่งงานกับจี้ฉุนซีขอเจ้าพ่อขิงจงเป็นพยาน
ขิง
เออขิง
เพ่งเพ่งอ๋อเริ่มพิธีกันเลยนะมามามาเคารพเจ้าพ่อขิงก่อน
เออเออดีดีดีเคารพเลยเคารพก้มหัวสิ
เคารพผู้มีพระคุณ
เออทาง
นี้ทางนี้ทางนี้ทางนี้หันมาทางนี้
อาหันมาด้วยผู้ชาย
นึกว่าจะมีเจ้า
โอ้ยโอ้ยดีมากๆดี
เคารพกันและกัน
หันหน้าเข้าหากัน
หันหน้า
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 หันมาทำไม
เข้าหากัน
เออ
อย่างนั้นแหละ
ดีดีดี
ใช่แล้วใช่
ดีมากดีมากดีมากเอาเข้าหอเข้าหอ
รีบเลยรีบเลยเข้าหอ
แล้วเข้าหอไอ้หอเข้าหอ
ได้ใช่
ไม่ต้องไม่ต้องเอาขึ้นลืมเชิญบ่าวสาวกล่าวคำปฏิญาณลืมไปเข้ากันไปแล้ว
เซนอียกมือขึ้นแล้วพูดตามแม่นะ อ่าองค์เจ้าพ่อขิง
องค์เจ้าพ่อขิง
ฉันชื่อเฉินซินอี
ฉันชื่อเฉินซินอี
เมื่อแต่งเข้าตระกูลจี
เมื่อแต่งเข้าตระกูลจี้
จะทำหน้าที่ภรรยา
จะทำหน้าที่ภรรยา
จะเคารพเชื่อฟังสามี
จะเคารพเชื่อฟังสามี
และจะเป็นสะใภ้ที่ดี
และจะเป็นสะใภ้ที่ดี
ใช่ดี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 มากดีมากดีมากดีมาก จะเยอะไปไหมเนี่ย
ดีมากเลย
เอาสิเร็วสิตาเธอแล้วยกมือยกมือสิหลานย่ายกยก
ผมยินดีรับสินอีเป็นภรรยาครับ
โอ้ยตั้งใจพูดให้มันดีๆหน่อยได้ไหมอย่าพูดแบบไม่เต็มใจแบบนี้จริงใจยกมือขึ้นพูดให้มันชัดๆชัดชัดถ้อยชัดคำเร็วๆสิลูก ยกมือขึ้น
ผมยินดี รับเฉินซินอีเป็นภรรยา
โอ้เข้มแข็ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งดีใจ ยังยัง ยังยัง
ยัง
ยัง
ทำไม
ยังเหลืออีกเรื่อง
แล้วเรื่องโรงงานล่ะ
โอ้ พูด
แฮมแฮม ไม่ยอมเหรอฮะยังไงยังไง
ก็ เยอะอะไรคนฝากไว้ตรงนี้แหละขอสัญญา
ร้อนหนาวหนาว
จะไม่ปลดพนักงานโรงงานออกแม้แต่คนเดียว
เออเออ
พอใจยัง
ดี
ยินดีจังเลย
นี่คือทะเบียนสมรสโปรดเซ็นชื่อด้วยเชิญเซ็นเลยจ้ะ
พอเออระวังนะเพราะมันมีผลทางกฎหมาย
พูดอะไรเดี๋ยว
เงียบ
คือผมหมายถึงว่าเสร็จแล้วก็เซ็นได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีการขู่กันด้วยนะ
มีปั๊มด้วยมีปั๊มอืม
แปะโป้งแปะโป้ง
คิดให้ดีก่อนก็ได้ถ้าไม่อยากเซ็นก็ไม่เป็นไรนะ ไม่เซ็นใช่ไหมได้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 อ่ะขอโทษนะพาตัวลูกสาวไปโรงพยาบาลเอาเด็กอ่อนก่อนนะนะได้ไหมไปเถอะสิเดียวอย่านะอย่าอย่าเย็นๆก่อนรอแป๊บหนึ่งขอเวลาฉันก่อนนะฉันจะโทรทางไกลไปถามที่นิวยอร์กก่อนเนี้ยเออมันต้องกดศูนย์ศูนย์สองใช่ไหมนะ
ทำไม
เดี๋ยวก่อน
ทีละบาท
อ่ะ
โอ้โหตลอดเลยเอาบ้าง
มีขู่มีขู่ฮะเออยังไงยังไง อ่ะยังไงล่ะลังเล รีบรีบเพอะรีบรีบ
เซ็นยากเซ็นเย็น
เดี๋ยวไปโรงพยาบาลนะเดี๋ยวโรงพยาบาลปิด
โรงพยาบาลอีกแล้ว
ยังไงคุณหมอให้คุณหมอรออยู่เนี่ย
แปะโป้ง กามีหมึกว่า
เซ็นถูกไหมนะฮะ อ่ะปั๊มไม่ยัง อ่า
ลายนิ้วมือมีบ้างไหมเนี่ย
ยินดีด้วยค่ะ
ยินดีด้วย
ขอบใจนะจ๊ะขอบใจขอบใจ พิธีสุดท้ายแล้ว องค์ท่านเจ้าพ่อขิง
เจ้าพ่อขิง
หากผู้ใดผิดคำสาบานขอให้เจ้าพ่อขิง
ขอให้เจ้าพ่อขิง
ช่วยลงโทษให้คนผู้นั้นต้องคอขาดเหมือนไก่ตัวนี้ยักษ์ฝ่า
โอ้โหขาดเด่น
ไอ้ยา
เสร็จพิธี
หวาดเสียว
ขาดคู่บ่าวสาวสวมแหวนต่อกันและกันได้
อ่าสินอีสินอี สินอี
แหวนแหวน
นี่คือแหวนที่พ่อเธอให้ ตอนนี้ แม่ขอมอบให้ลูกนะ อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออเอออ่ะ
มรดกตกทอด
ยืนทำหน้าอย่างนั้นยังไงเร็วยื่นแขนมาดิ ยื่นนะ
ดูหน้า
เอาดิ เออมือมือ ใส่ได้ไหมนั่นน่ะ
แหวนหลวม
โอ้ยพอดีพอดี เหมือนเนื้อคู่กัน
ผมไม่ได้เตรียมแหวนมา
อุ้ยบนคอมีแหวนอยู่ไม่ใช่เหรอ แหมที่คอเธอน่ะก็แหวนวงที่เตรียมไปขอแต่งงานบนเรือไงล่ะ นั่นแหละนั่นแหละ
อุปิบเอา
เก็บไว้แหวน
แล้ว
ฉันช่วยถอดให้
ไว้อะ
แหมเตรียมพร้อมมาก็ไม่บอกซะด้วยวงนั้นตั้งห้าหมื่นชนะอารีบสวมเลยหลายกระตังอยู่นะจ๊ะ
คุณย่ารู้
ไม่ใช่ของเด็กๆไม่ใช่ของแบกกระดินนะของห้างอ่ะใส่เลยอุ้ยดีจังเลย
เต็มใจใส่เลย
เรื่องแหวนสวยจังเลยอ่ะฉันคืนให้ค่ะขอให้แหวนวงนี้หาเจ้าของได้ไวๆนะ
ซินอี ลูกห้ามย่อท้อนะลูกจะต้องเข้มแข็ง พ่อเชื่อว่าลูกต้องได้พบกับเจ้าชายที่รักลูกจริง
一点一滴我都能感
โอ้ยดี
ยินดีด้วย
น่าสงสารจริงไม่คิดว่าผอจะถูกรังแกขนาดนี้
อ่า ฉุนสี ฉันมอบสินอีให้เธอแล้วนะตั้งแต่นี้ขอให้เจ้าพ่อขิงปกปักรักษาพวกเธอ หวังว่าเธอจะดูแลสินอีอย่างดีที่สุดนะ
งวดนี้เท่าไหร่
เออสดี นี่ดูนะขนาดลูกในท้องของเธอยังไม่คลอดออกมานะก็ยังช่วยพวกเราทุกคนเอาไว้ก็ต้องเป็นเจ้าพ่อขิงลงมาจุติแน่ๆเลย
ใช่ใช่
เออปลื้มแม่ปลื้มเอาละเวลานี้พิธีการทุกอย่างสำเร็จเรียบร้อยแล้วฉันก็ขอประกาศว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปซินอีคือหลานสะใภ้ของฉันและเป็นผู้ให้กำเนิดทายาทตระกูลจี้ด้วย
ก็ไม่มี
ยินดีด้วยเช่นกัน
น้ำหูน้ำตายี่เล็ด
นะคะคุณย่าโอ้ยฉันก็ยินดีกับเธอเหมือนกันนะจ๊ะเอาขอพูดอะไรอีกนิดนึงเรื่องในวันนี้เกิดขึ้นอย่างกระทันหันคืนนี้ฉันอยากให้ซินอีนอนที่บ้านก่อนนะคะพอดีว่าฉันมีเรื่องต้องมากมายอยากจะคุยกับลูกสาวโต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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตกลงจ้าโอเคโอเคโอเค
โอเคนะคะ
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เรากับซินอีจะไปส่งคุณที่ท่าเรืออ่ะดีดีงั้นก็รีบไปเถอะค่ะเพราะว่ามีแค่วันละสองเที่ยวเดี๋ยวพวกคุณจะกลับไม่ทัน ได้ได้ขอบใจมากเลยนะเออยินดีด้วย
ด้วย
แล้วไก่ไก่ไก่จัดการไงไก่
จิ้มน้ำจิ้มเลย
ตายปลื้มจริงๆแม่สะใภ้พรหมลิขิตที่ยากเกินจะคาดเดาเลยเนาะค่ะ
ใช่แล้วท่านประธานพูดถูกขามาเป็นศัตรูขากลับกลายเป็นญาติ
นั่นสิอะไรนะพูดอะไรนะใครทำงานกล่อยแล้วไงฮะ เฮ้ยพูดได้ดีสุดท้ายแล้วก็ลงเอยด้วยความ happy อ่าลงด้วยลงเอยด้วยความ happy ถูกต้องค่ะลงเอยด้วยความ happy ใช่แล้วตาคนนั้นน่ะช่างมีอารมณ์ขันจริงๆเลย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่เขาน่ารักมาก
เหลือเฟือนะลงขันเหลือเฟือ
ชุนซี พรุ่งนี้ฉันค่อยกลับไปหานะ
เฮ้ยสมัยเนี้ยการแต่งงานหลอกๆมีถมเถไป ไม่กลับก็ไม่เป็นไร
ว้ายเหลวไหล
เอ้า
ปากเดี๋ยวนี้เลยนะ ซินอีหลานย่า เออฟังย่าพูดนะพรุ่งนี้ไม่ต้องไปทำงานแล้วนะลูก
แต่ผมจะทำงานนะ
โอ้ปากใครใช้ให้พูดอย่าสอนผู้ใหญ่จะคุยกัน
นี่ พอ จีน้องเขยจี จีทำอะไรอยู่ลาวเวลาเนี้ยเราปล่อยให้ท่านประธานคุยกับซินอีคุยกันไปเถอะนะอย่าไปพูดแทรกเลยไปคุยกันเถอะไปตามสบายนะครับมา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 
ซินอีเธอช่างน่ารักมากเลยจ้ะเนี่ย
ขอบคุณค่ะคุณย่า
นี่มา
มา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 
ไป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 
โอ้ยนี่ก็จะฟังด้วยดิ
แมนทอก
อ่า
I love you
I love you จะจุ๊บ
นี่อย่าไปเร็วไปเร็ว
เมื่อกี้ใครกินเมนทอสฮะ
แม่ man talk ค่ะผู้ชายคุยกัน
อ๋อเหรออ๋อ
พี่ใหญ่ก็ฟังออกนะไม่เคยอยู่ไทเป
งั้นก็ว่างพาไปไทเปบ้างเด็
ได้เลย
ฉันจะได้ฟังออกด้วยเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
Man talk ค่ะผู้ชายคุยกัน
อ๋อแล้วถ้าเจอผู้ชายจะพูดว่าไงอ่ะ
I love you
อ๋อฮะเหรอ
เร็วสิ
I love you
มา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 
นี่ชุนสิ ที่ได้รับปากเรื่องโรงงานทำให้หัวใจฉันมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้งเลย
ใช่แล้ว
ถ้ายังสร้างรายได้ให้แก่ทุกคนและทุกชีวิตบนเกาะฉันขอเป็นตัวแทนกล่าวคำว่าขอบคุณ
ฉันก็ thank you หลาย
ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรเรื่องจิ๊บจอย
นี่นายพูดได้ดีมากนะเราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วเออใช่นะต่อไปเนี่ยถ้ามีเรื่องอะไรก็ไม่ควรปิดบังกันอีกมีของดีก็ต้องออกมาแบ่งปันกันนะเออตระกูลนายเออ มีปัญหาเรื่องการให้ทายาทก็เลยมีได้แค่คนเดียวอย่างนั้นใช่หรือเปล่า
ฉันไม่มีปัญหา
เฮ้ยไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องซีเครียดนะได้เจอพวกเราก็เหมือนได้เจอกับหมอเทวดาว่า
เราคือหมอเทวดาเหล้าขวดเนี่ยนี่สูตรเด็ด เป็นยาเพิ่มสมรรถภาพนะสกัดจากขิง
ขิง
แล้วยังเป็นอาวุธลับสุดยอดของตระกูลวูของเราด้วยอานุภาพไร้กาจ ไร้ผู้ต้านทาน รวมทั้งนายด้วย
ดี
ฉันเกี่ยวอะไรด้วย
เพราะเราเนี่ยตอนอยู่บนเรือนายกับซินอีถึงได้ เค็ม
ตอนอยู่บนเรือความจริงพวกเราก็แค่ต้องการจะถ่ายภาพตอนนายถอดกางเกงเท่านั้นเองแต่ไม่คิดว่าเหล้าขวดนี้อานุภาพมันร้ายกาจยิ่งนักทำให้นายเร่าร้อนจนอาจจะทนได้เลย เก็บเก็บ
เดี๋ยวเดี๋ยว รีบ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 
เก็บเก็บเก็บ
เดินระวังนะค่อยๆเดินนะอย่าดื้อนะ ได้เวลาขึ้นเรือแล้วเป็นเด็กดีนะลูกนะไปก่อนนะค่ะค่ะ bye bye ว่างๆมาเที่ยว ไว้
อย่าลืม
ไว้มาเที่ยวใหม่นะคะ
อย่าลืมกิน
อะไรเนี่ยกินได้ไหม
เออแล้วมาเที่ยวนะคะแน่นอนจ้ะว่างๆมาเที่ยว bye bye
โชคดี
bye bye
เจ้าพ่อขิงคุ้มครอง
อ่ะบ๊ายบายโชคดีโชคดี
เที่ยวนะคะ
นะครับ
มา
อย่า
มานี่มาได้ bye bye จ้า bye bye
บ๊ายบาย
เฮ้ย
พอจี้นะใช่เป็นคนดีมีน้ำใจนะดังนั้นผมคิดว่าพวกเราควรจะเอาเรื่องที่ไม่ดีนะเดี๋ยวโยนทิ้งลงทะเลไปให้หมดเลยมาดื่มฉลองกันหน่อยดื่ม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 
เพราะเหล้านี้นายกับสินอีถึงได้
เราร้อนจนไม่อาจทนได้เลย
bye bye
อ๋อ ที่แท้พวกมันวางยาฉันน่ะ
อะไร
ฮะอะไร
ไอ้สัน ปล่อยเขาขับเรือกลับไปรีบไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันไรหลานชายก็จะคิดถึงเจ้าสาว
คุณย่าไม่ใช่นะ
ใจเย็นครับผอใจเย็นอย่าโดดอย่าโดดอย่าโดดครับผู้ตายแล้ว
ฉันจะกลับไปหาพวกมัน
พรุ่งนี้ก็เจอกันแล้วไม่ต้องใจร้อน
เร็วเร็วเร็วรีบไปบายพวกเขาเร็วสิเร็ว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 
ขอบคุณ bye bye โชคดี bye bye
ใจเย็นๆผอลงมาก่อน
bye bye จ้า นี่ไม่เป็นไรเราคนกันเองพวกเขา bye bye เราเราก็รีบ bye bye ต่อสิวันนี้ฉันมีความสุขมากเลย ฉันขอลงไปพักผ่อนข้างล่างก่อนนะ
วางยาใช่ไหมเฮ้ย
อะไรกัน
ฮะ อะไรมันพูดอะไร
อ่ะ
เออ เขาถามว่าเธอรักเขาใช่ไหมรีบตอบสามีไปเดี๋ยวนี้เลย
ตอบกลับไปเร็ว
ตอบเร็วเลยตอบ
เร็วเร็วตอบไปเร็วตอบไปเร็ว
ใช่แล้วฉันจะพยายามรักคุณนะ
ใช่แล้วเราก็ด้วยนะ
ด้วย
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สันได้ยินไหมที่จะวางยาพวกเขายอมรับแล้วเชิญสินอี
ใจเย็นไม่เอานะอย่าออกอาการสิไม่เอานะนะจ๊ะนะจ๊ะ
ฉันเกลียดเธอ
แม่เขาจะโดดน้ำเหรอ
อ๋อโดดเหรอสงสัยอยากว่ายน้ำกลับมาหาลูก
โอ้ยถูกต้องถูกต้องเธอนี่น่าอิจฉาจริงๆแหมอิจฉา
จริงด้วยน่าอิจฉาจังที่
เออ
ซึ้งจังเลยอ่ะ
อย่าโดดนะกลับไปเถอะ bye bye กลับไปเลยรีบไปเลยนะ
เชิญสินอี
อย่ากลับไป
ยอมรับออกมาแล้วใช่ไหม
ไม่เอานะไม่เอานะจ๊ะนะจ๊ะ
เหมือนผมเลย ขอให้เจอคนที่รักฉัน